สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC แฟนช่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ BT Channel เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวม <coughs> ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยมัดรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดัง ๆ จากทางช่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็จะมาสรุปแนวทางนะครับ วันที่ 1 เดือน 1 พศ 2567 นะครับ วันส่งท้ายปีเก่านะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็จะมาสรุปแนวทางกันนะครับ หุ้นนอยรวมนะครับ ดาวโจนส์นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ วันที่ 1 เดือน 1 พศ 2567 นะครับ ส่งท้ายปีเก่า เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สูตรเป็นยังไงเดินดีกันไหมมาดูด้วยกันครับดูไปพร้อม ๆ กันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ประจำวันที่ 1 เดือน 1 พศ 2567 นะครับ เรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 1 เดือน 1 พศ 2566 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็มาดูกันเลย สรุปผลนะครับ ต้อนรับปีใหม่วันที่ 1 นะครับ เดือน 1 พศ 2566 เด่นวิ่งรูดนะครับ 4 กับ 3 นะครับ เด่นวิ่งรูด 4 กับ 3 เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 1 เดือน 1 นะครับพศ 2567 เด่นวิ่งรูด 4 วิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือ 4 3 1 ชุดนะครับผม แล้วก็เบิ้ล 4 4 3 3สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูด 4 วิ่งรูด 3เซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งรูด 4 นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับ ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ เล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับผมมาดูเด่นวิ่งรูด 4 นะครับ จับคู่นะครับ 46 47 48 49 แล้วก็ 40 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 3 นะครับ วิ่งรูด 3 ก็จับคู่ไปที่ 36 37 38 39 แล้วก็ 30 นะครับ ก็จับคู่ชุดเด่นนะครับ มาดูตัวเจาะเน้นๆนะครับ เจาะเน้นๆไปที่วิ่งรูด 4 วิ่งรูด 4 นะครับ เจาะเน้นๆไปที่ 46 47 49 40 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 3 นะครับ เจาะเน้นๆไปที่ 36 37 39 แล้วก็ 30 นะครับ เน้น 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับ สำหรับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุนตรงกลางนะครับ มาดูนะครับลาวสตาร์นะครับ <coughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แนวทางของเซียนขอนแก่นจะเป็นยังไง จะเดินต่อไหมหรือว่ายังไงก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับแนวทาง สรุปลาวสตาร์นะครับ บน 948 นะครับผมล่าง 96 นะครับลาวสตาร์เวลา 15:30 น.นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับลาวสตาร์เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับผม ก็จับ คู่นะครับเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ 48 ตรงๆนะครับ ลาวสตาร์เข้า 48 ตรงๆนะครับผม ก็ยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับพอดีกาชาดนะครับเซียนขอนแก่นนะครับ วางง่ายใครที่นำไปเล่นกาชาดก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับกาชาดนะครับบนนะครับ741นะครับล่าง 03 แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ บนก็เข้าไปที่วิ่ง 4 นะครับ กาชาดนะครับเข้าไปที่วิ่ง 4 จับคู่นะครับเซียนขอนแก่นก็จับคู่ไป40นะครับเจาะไม่ถึงนะครับ แต่ก็ถ้าวิ่งรูดก็ไปที่ 41 นะครับ ถ้าวิ่งรูดก็ไปที่ 41 หรือว่า 19 ประตูก็มีเฮนะครับ แล้วก็ส่วน ล่างนะครับ 03 เซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปที่วิ่ง 3 กาชาดนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ 30 นะครับ ก็มา 03 ก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กาชาดนะครับ มาตามกันต่อเลยนะครับนอยรอบเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บน 882แล้วครับ 882 ล่าง 14 นะครับ ก็เข้าไปวิ่ง 4 เหมือนเดิมนะครับ เข้าวิ่ง 4 นะครับ เฉพาะกิจ เข้าวิ่ง 4 ใครนำไปเล่น 19 ประตูนะครับ ก็ได้ 14 นะครับ ก็ถือว่าเข้า วิ่ง 4 นะครับ 19 ประตูก็มา 14 นะครับ ใครที่นำไปเล่น 19 ประตูก็ได้เฮนะครับ มาตามกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบนนะครับ 620 ล่าง 52 วันนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับนอยรอบพิเศษก็หลุดไปนะครับ หลุดไป มาตามกันต่อครับนอยรอบปกตินะครับนอยรอบปกติ บนนะครับ 932 นะครับ 932ล่าง 72 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปวิ่ง 3 นะครับนอยรอบปกติเข้าไปวิ่ง 3 นะครับ จับคู่ไม่ถึงนะครับ เจาะเซียนขอนแก่นจับคู่ไม่ถึง ก็เข้าเฉพาะวิ่งรูด 3 นะครับ หรือว่า 19 ประตูก็จะมา 32 นะครับ วิ่งรูด 3 นะครับ ก็เข้าวิ่งรูด 3 ก็มาดูกันต่อนะครับนอยรอบ VIP นะครับนอยรอบ VIP บนนะครับ 777 นะครับ ล่าง 30 นะครับ บน 777 ล่าง 30 VIP นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ VIP ก็เข้าวิ่ง 3 อีกนะครับ เข้าวิ่ง 3 อีกรอบนะครับ ส่วนตัวจอเน้นๆนะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ 30 ก็มา 30 ตรงๆนะครับ VIP เข้าไปที่ 30 ตรงๆนะครับผมก็ยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ <coughs> มาดูกันต่อนะครับ วันนี้สรุปนะครับก็สรุป ว่าลาวสตาร์ก็เข้า 48 บนนะครับ ส่วนกาชาดก็เข้าวิ่งรูด 4 บน ส่วนล่างก็เข้าที่ ให้ 30 มา 03 ก็เข้าที่ 30 นะครับ นอยพิเศษก็เข้าไปที่ 1 4 19 ประตูนะครับ ส่วนนอยรอบปกติก็เข้าวิ่งรูด 3 นะครับ 19 ประตู ส่วน VIP ก็เข้าตรงๆนะครับ 30 นะครับ ก็ยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อแนวทางของเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่1งวดประจำวันที่ 2 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 2 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็ เด่นวิ่งรูดนะครับ ก็ไปที่ วันนี้ได้ตัวเดิมอีกนะครับ 4 กับ 3 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็ 4 3 1 ชุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 4 3 1 ชุด แล้วก็เบิ้ลก็คือ 4 4 33สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับวิ่งรูด3วิ่งรูด4วิ่งรูด4วิ่งรูด3เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด4นะครับ หรือท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้เหมือนเดิมนะครับผมนำไปเล่น19ประตูได้เหมือนเดิมเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับ วิ่งรูด4นะครับก็จับคู่ไปที่ ตัวเดิมนะครับ4 6 4 7 4 8 4 9แล้วก็ตามมาด้วย40นะครับ สำหรับวิ่งรูด3นะครับวิ่งรูด3ก็จับคู่เหมือนเดิม3 6 3 7 3 8 3 9แล้วก็ตามมาด้วย30นะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ จับคู่ก็เรียบร้อยนะครับก็มาดูตัวเจาะเน้นๆนะครับ เจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่นวิ่งรูด4เจาะเน้นๆไปที่46เหมือนเดิมนะครับ47 49แล้วก็ตามมาด้วย40ส่วนวิ่งรูด3นะครับก็จับคู่ไปที่36 37 39แล้วก็30นะครับเน้น4คู่หน้านะครับแล้วก็ เน้น4คู่ท้ายเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมสำหรับ FC ท่านใด ที่เข้ามาแล้วนะครับที่ยังไม่รู้ FC ใหม่ FC เก่านะครับก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ดูให้จบนะครับจะได้รู้ว่าเน้นตรงไหนเจาะตรงไหนนะครับสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเน้นตรงไหนนะครับผมมาดูไปเลยครับผมมา ตรงส่วนตรงกลางนะครับก็เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปอยู่แล้วนะครับตรงกลางกันทุนนะครับกันทุน สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้ สระอีนะครับทอทหาร สระอีนะครับแล้วมีจุดนะครับมีจุด BT จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel ใครที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทุกท่านก็ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับก็ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ